เรามีเรื่องจะรายงานให้ท่านทราบ ผลเกิดจาก
นี่ครับผม อันนี้ส้มตำผมตำเองครับ อันนี้
หงทองในปริมาณที่
ครับครับครับ
นับไม่ถ้วนนะคะ
หงทองนี่ผมซื้อมาเลี้ยงลูกน้องครับ
นี่คือผู้ร่วมกระบวนการนะคะ
อันนี้เลี้ยงลูกน้องครับ
เฉพาะบางส่วน
อันนี้เลี้ยงลูกน้องครับ
อะไร
ไม่ได้จองตั๋วจองอะไรใช่ไหม
โอ้โหน่ากลัวที่สุด
อันนี้มัน
เฮ้ยนายไปด้วยอะนะ หรือว่านอนอยู่กับตาข้างบน เฮ้ยตาไหวหลับจริงๆเหรอวะ
นอน
ไม่เราไม่น่าอยากจะเชื่อเลยว่า เขาจะหมดสภาพได้ขนาดนี้ เขาก่อนที่เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาบอกกับเราว่า เขาคอพลาสติก หลังจากคำพูดของเขาประมาณ2 ชั่วโมงเท่านั้น เขาก็เป็นสภาพแบบนี้
ไอดอลผมไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยไอดอลผม
ตอนแรกเขาบอกว่าคอพลาสติกถูกไหมคะ
ถั่วต้มแต่ตอนนี้
ไม่ทราบว่าในช่วงเวลาที่เขาพูดนี่หลังจากนั้นกี่นาทีคะที่เป็นแบบนี้
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อะไรนะคะ
ครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้พระเจ้าช่วย
ไม่น่าเชื่อจริงนอนอ้าปากค้างเลย
ตายแล้ว แล้วทางนี้ล่ะคะ เขาบอกว่าเขาจะไม่เมา
เขาจะสู้ไม่ถอย
อะไรนะคะ
สู้ไม่ถอยคนนี้
ช่วยเข้าไปพูดใกล้ๆหน้าเขาหน่อยค่ะ
สู้ไม่ถอย
ตายแล้วไม่น่าเชื่อเลย เห็นทราบมาว่ามีอีกศพหนึ่งอยู่ด้านหลังนำไปเลยค่ะ
ครับผม ด้านนี้เลยครับ ด้านนี้เลยด้านนี้เลย
ทำไมมันลึกลับนักล่ะคะ
ผมเอามาซ่อนตรงนี้ครับคนนี้แล้ว
โอ้โห ให้ตายเถอะ นี่อะไรคะเนี่ย จิ้งเหลนไฟหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
เราอยากจะดูโฉมหน้าเขา เราต้องซูมเข้าไป
ไฟ
ให้ตายเถอะ
หน้าคน
นี่ใช่ไทเกอร์หรือไม่
ใช่ครับผม
ตายแล้ว ไม่ทราบว่าตายหรือยังมีชีวิตอยู่
ยังมีครับ
ไม่น่าเชื่อเลย
แต่ยังไม่รู้สึกตัว
ไม่ทราบว่านานเท่าไหร่แล้วคะที่อยู่ในสภาพเช่นนี้
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับ
ตายแย่แล้ว มีตรงไหนที่จะนำเสนออีกไหมคะเนี่ย
ก็มีตาผมแต่ผมขอไม่นำเสนอดีกว่า
โอ้โหคุณช่างเป็นคนดีมากจริงๆค่ะคุณไนท์เชิญพาดิฉันออกไปด้านนอกเลยค่ะ
ครับผมด้านนี้เลยครับ
คนที่คุณคิดว่าจะไม่รอด ที่บอกว่าจะไปงมยกงมหมอยอะค่ะ
ด้านนี้เลยครับคนที่จะไปงมหอยเอ้ยงมหมอย
ไหนคะ คะ
งมอะไรวะ
ฮะ
ผลจากน้ำพัน
เราไม่อยากจะเชื่อเลย สิ่งที่ดิฉันนำเสนอไปเมื่อสักครู่เกิดจากอะไรคะ
น้ำพันนี่ครับ
นี่เหรอคะ
นี่คือน้ำพันที่พวก
เอาเลย
ทั้งสามคน
อ๋อไอ้สีนั้นน่ะเหรอ
จะนอนแล้วจะนอนแล้ว
สภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้
เกิดจากเหตุนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่ เพียงจากของสี่อย่างนี้เท่านั้นที่เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
น้ำพันครับ
โอ้โหกินตั้งกี่กษัตริย์
เขาเรียกแค่น้ำพันชื่อช่างสวยงามแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าให้ผลร้ายแรงขนาดนี้
ออกฤทธิ์เป็น
ยอมเป็นตุ๊ดเลย
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ลูกแสบให้เปาให้เกิด
เฮ้ย
นี่ดูคนที่จะไปงมหอยดูสภาพเป็นอย่างนี้
คนจะไปงมหอย
นี่
ได้ครับผมได้ครับ
ดู
เอาให้คงครับ
งมคาราโอเกะ
จะเอาให้
อย่ากรุณาอย่าพูดเยอะนะคะ เวลาเปิดดูย้อนหลังจะอายค่ะ
ครับ
จะอายลูกหลานเขานะ
เจ๊จะเอาหอยจูบหรือหอยกูหอยอะไรผมงมได้หมดครับ
อ๋อหอยลาย
กลัวจะได้หอยข้างลายมั้งคะเนี่ย
แต่ว่าหอยลายต้องงมที่บ้านครับ
หอยลาย
ถ้าหอยลายต้องงมที่บ้านครับ
อุ้ยใครอะ
นี่หอยอะไรก็ไม่รู้
ใครอะ
หลาน
ใครอะ
อันนี้หอยอะไรก็
ซูมซูมซูมเน้นเน้นเน้นมันเล่นกล้อง แต่มาอยู่กับยายแล้วได้กินอิ่มหมีผีมันตลอดเลย
ชอบเลย
ดูหน้าเลยครับดูหน้า
จับขาหน่อยเอ้ยจับแขนขาจับตัวไว้หน่อยแม่จะนุ่งเกงให้น้อง
เชอะเชอะ
มันหนีบหูมันลูกเอ้ยจับขาน้อง
อย่าลืมไปนะพี่ต้นพรุ่งนี้จะรอ
ฮะ
ที่วัด
เดินไปดูอันนั้นให้ด้วยนะ
พาเขาไปดูบ้างไฟสักตุ้มมองก็ได้
ไม่เราไม่ดูบั้งไฟไม่ได้ไปดูบ้านพี่ยุทธเลย
ได้
เรายิงประเด็นตรงเราพี่คำพูดของพี่ได้เป็นหลักฐานไว้แล้ว พี่ชวนพวกเราเองนะ
เสาบ้านก็ไม่เหลือ
สามตัวมันพอที่ไหน
รื้อหลังคาไปเลย
พี่
เสียแล้วไง
พี่เห็นไอ้ลูกเจี๊ยบเดินอยู่ไหมมาทั้งคอกรวมแม่พันธุ์ยังไม่พอเลย อ้าว
เสีย
ต้นไม้ตัด
ตั้งไหน
ไปอีกใช่ไหมเอารถสิบล้อไปขนดี
ฮะ
ไอ้ส้มสมหวัง
คุยกันนะเปล่า
ไอ้ส้มสมหวัง
อ้าวน้องนายอยู่นั่นเหรอแม่นึกว่าไปกับป้า
อ๋อเคยดูอยู่
เป็นไร
ที่ว่ากอกล้วยเอาไป
รองเท้าไปจอดไว้ไหน ไปนอนนู่นน่ะนอนกับ
ตายิ้มกล้องถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ก่อนให้ทูนไง
เฮ้ย